อ่าเลยครับมันก็มาอยู่
สูงสุดพ่อ
ในช่อง ถึง เปิดตัว นะ
สูงสุดน้องที่ห้องพ่อ
นี่ ซึ่งจะมารีวิวเบเบ้ที่แปลกมาก ให้ทายว่าตัวอะไร มันคือการรวมร่าง ระหว่างเบเบ้สายโจมตีกับเบเบ้สายป้องกันแล้วมันก็เป็นเบเบ้เริ่มต้นด้วย แล้วเขาก็แถมมาเช่นมาเป็นหนึ่งหกศูนย์ แล้วก็บิดเขาแถมเป็นตัวแฟลช รู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นตัวอะไร แน่นอนอยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็น เดี๋ยวหยิบมาใหม่ ก็คือตัวนี้ ราเชต เป็นหนึ่งหกศูนย์แล้วก็บิดเกียร์แฟลชนะ ป้องกันเท่าไนคิวแล้วก็ตีแรงเท่าฟีนิกซ์วิง ป้องกันแบบไนคิงแล้วก็ตีแรง
ยาขี้นมให้น้องตัวหนึ่งเลย
แบบฟีนิกซ์วิง
ยาขี้นม
เนี่ย
แก้วแล้วให้เขา
เอาสนามไม้อันนี้ การวิ่งมันก็จะเหมือนกับฟีนิกซ์วิงธรรมดานั่นแหละ เนี่ยการวิ่งมันก็จะ เดี๋ยว แป๊บนึง แป๊บนึง ลืมไปว่าชาร์จอยู่ การวิ่งก็จะเหมือนฟีนิกซ์ธรรมดานั่นแหละ มันมีแค่ตัวเดียวบนโลก แล้วมันก็ไม่มีของแท้มีแต่ของปลอม มีแค่มีตัวเดียวบนโลก สำหรับเพื่อนผมที่ดูคลิป นี้อยู่ อย่าบอกเคล็ดลับ ส่วนเคล็ดลับการทำก็ ง่ายๆ เคล็ดลับการทำผมไม่บอกหรอกเพราะมันง่ายมาก ง่ายแบบมากๆเลย อ่ะให้ทายอ่ะให้ทายอ่ะ ว่ามันเป็นยังไง ให้ทายอ่ะเอาให้ทายอ่ะ อ่ะตอบไม่ถูกกันสิ อ่ะถ้าเกิดตอบถูกกดไลค์ เอ้ยถ้าเกิดตอบถูกกดติดตามตอบผิดกดไลค์ ไม่ได้ตอบไม่ต้องทำอะไรเลย อ่ะคิดดูสิ มาดูการวิ่งบ้าง ไอชุดนะ การวิ่งไม่เหมือนกับฟีนิกซ์ธรรมดาเลย มันก็แบบ เป็น กับสายโจมตีธรรมดานั่นแหละแต่มันจะมีป้องกันอยู่ด้วย ซื้อมาเป็นของปลอมนะดูดูใกล้ๆเลย น้องก็สปินไป ในที่สุด stamina มันก็เท่ากับฟินิกธรรมดาเลย stamina ก็อ่ะ อยากรู้ว่ามันจะชนะเมตาได้ไหม วางเครื่องอ่ะ อันนี้คือกล่อง ใส่เลโก้ ใช่ที่เอามาใส่เบเบ้ เมื่อกี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จเลย เดี๋ยวทำคลิปต่อทำ แล้วก็ลองมาเจอกับ กระสอบทรายเราดู นั่นก็คือ โอเวฟ S หนึ่งหกศูนย์ แยกกันเป็นหนึ่งหกศูนย์ดาร์มาเตอร์กับหนึ่งหกศูนย์ไอฟินิกชิว นี่เดี๋ยวเราเช็ดหยิบมาผิดนี่ว่ะ เอาแล้วเช็ดฟินิกชิวเป็น สีฟ้าน้ำเงินส่วนไออันเนี้ยของดาร์มาเตอร์หยิบมาผิด เนี่ยคอมโบนี้เลย โอ้หมดทันใจสิ มาลองดูนะ ไอ้นักตัวอะไรวะ พูดแล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดว่าเกิดขึ้น น็อตตัวอะไรไม่รู้หลุด เก็บไว้ก่อน น็อตสำรอง ตอนนี้มีสามอันน็อตสำรองอ่ะ เดี๋ยวเข้าเรื่องนั้นก่อน เข้าเรื่องก่อนดีกว่า ให้มันกระสอบทรายก็ต้องมีอุปกรณ์อยู่แล้ว แต่คุณขึ้นไอติมแล้ว อุ้ย มันก็สู้กระสอบทรายได้อยู่แต่ว่ากระสอบทรายมันจะนั่นนิดนึง จะได้รู้ว่า มันสู้กระสอบทรายได้จริงไหม เราจะใช้ที่ชูดพิเศษ เอ้ย ที่ชูดพิเศษ มันก็คือเอาที่ชูดมาติดกันสอง ก็คือที่ชูดมาวางให้ตรงกันแล้วก็สายใส่ไปนั่นแหละไม่ยาก มา ลองดูเว็บ เว็บกับฟินคิว อุ้ยโอ้ยลง ปะไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มองไม่ทันมาลง extreme หรือลง over นะ มันลง extreme หรือลง over น่าจะลง over แหละเพราะว่าเห็นมันเอ๊ะว่าลง extreme ว่าเห็น มัน เป็นไอเวเวฟอ่ะมัน ไปตีฟินิกฟินิกชิวอ่ะแล้วฟินิกชิวมันก็ แล้วตอนนั้นอ่ะก็ถ่ายไม่ทันแล้วฟินิกชิวมันก็วิ่งออกมาข้างนอก ยังไงก็ไม่รู้ โอเคแต่ แล้วก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ คลิปฟินิกชิวมันก็มีแค่นี้จ้ะ เดี๋ยวผมไปตัดต่อลง บาย แล้วก็โอ้ส่วนกระสอบทรายนี่ลืมไปเลย โรเวฟสั่งมา ตั้งแต่นานแล้วแล้วก็เพิ่ง เพิ่งจะมาส่งวันที่หก ส่วนไอ้บิดเนี่ย ตั้งนานแล้วของตัวอะไรไม่รู้เป็นบิดบอลอะ บอลหรือเกียร์บอลก็ไม่รู้ เปิดพัดลมกันเถอะร้อนมาก ขนาดอาบน้ำนั่นเนี่ย โคตรร้อนเลย โอเคทำคลิปนี้ทั้งหมดแค่นี้ครับบาย